ฟังด่วนฟุตซอลไทยแกร่งขึ้นเยอะหลังแพ้เบอร์หนึ่งของโลกยับ ด้านบราซิลชมมูฮัมหมัดของจริงพร้อมชูช้างศึกมีเรื่องที่ดี ด้านแซมบ้าทำฟุตซอลโลกตะลึง อิหร่านฝรั่งเศสคิดหนักอาจจะการละครนัดสุดท้าย เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตซอลทีมชาติไทยกัน แต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น สิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้มาเก็บตกควันหลงเรื่องราวของฟุตซอลโลกกันหน่อยนะครับ ที่ฟุตซอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จตามเป้าหมาย ผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับสองของกลุ่มนะครับ ไปรอลุ้นกันว่ารอบ สิบหก ทีมจะเจอใครระหว่างอิหร่านหรือฝรั่งเศส จบ สาม นัดในฟุตซอลโลกรอบแบ่งกลุ่มสำหรับผมผลงานของฟุตซอลไทยดูดีเลยนะครับ ชนะโครเอเชีย ชนะคิวบา แล้วก็แพ้บราซิล คือแพ้บราซิลเนี่ยมันแพ้อยู่แล้วคุณผู้ชม คือถ้าเราดูฟุตซอลจริงๆ หรือเรายอมรับความเป็นจริงเนี่ย มันสู้กันไม่ได้ครับ บราซิลยิงโครเอเชีย แปด ลูก ยิงคิวบาอีก สิบ มายิงไทยอีก เก้า คือมาตรฐานของบราซิลชุดเนี้ยมันเป็นอีก step แล้ว แล้วผมบอกเลยทุกทีมก็ไม่อยากเจอบราซิล เพราะบราซิลเนี่ยเขาปรับทีมมา คือช่วงก่อนหน้านี้ที่บราซิลไม่ได้แชมป์โลกอ่ะ เพราะเขาเน้น individual เยอะ ถ้าใครได้ดูนะ จะเน้นลากเข้าไปทำอย่างเดียวเลย พอมาเจอระบบจ๋าๆเนี่ยก็เสร็จหมด แต่บราซิลชุดเนี้ยมันเป็นชุดที่ผสมผสานความเป็นยุโรปใส่ระบบเข้ามามากขึ้น และบวกกับ individual ของนักเตะบราซิลแม่งเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว มันทำให้ชุดนี้ไร้เทียมทาน คุณไปดูแต่ลูกที่เขายิงได้ดิ ทำกันง่ายๆหมด เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีใครอยากเจอบราซิลครับ ผมการันตี เป็น ranking เบอร์หนึ่งของโลก และนักเตะอยู่ในช่วง top ทั้งมาเซล ปีโต้ ไหนจะเฟอร์เราที่ยังไม่สมบูรณ์อีก เป็นชุดที่โหดจะจัด เพราะฉะนั้นเราแพ้เป็นเรื่องปกติ ทุกอย่างเราเป็นรอง แต่สิ่งที่เราเป็นกำไรและเราควรชื่นชมคือเมื่อวานเนี่ยนักเตะโคตรสู้ สู้จริงๆ พยายามสู้ มิเกลพยายามใช้ทุกอย่าง ไม้เด็ดออกมาแล้ว ผมชื่นชมกับการที่จะกล้าเล่น power play ใส่ทีมอย่างบราซิลนะเว้ย เพราะนี่คือทีมที่เกมรุกโหดสุดในโลก แต่คุณกล้าเล่น power play ใส่ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าจะเสียประตู เพราะฉะนั้นมันเป็นการเรียนรู้และเป็นการฝึก power play ให้แข็งแกร่งขึ้น เมื่อไปเจอทีมอื่นในรอบ สิบหก ทีม ผมเชื่อว่าไปเจอรอบ สิบหก ทีมมันไม่มีทีมไหนหนักเท่าบราซิล และ power play ไทยจะมีคุณภาพมากกว่านี้ แล้วผมมองแต่เรื่องดีๆ เพราะมันแพ้อยู่แล้ว โดยเฉพาะช็อตที่มูฮัมหมัดยิงได้เนี่ย บอกเลยน้ำตาจะไหลครับยิงทีมระดับโลกอย่างบราซิลได้คือบราซิลเนี่ยจะมีโควต้าเสียประตูหนึ่งเกมคือหนึ่งประตูนะถ้าใครไปสังเกต แต่โหมูฮัมหมัดยิงลูกนั้นคือต้องยอมรับเป็นลูกยิงที่ world class มากๆนะครับจนมีแฟนบอลบราซิลชื่นชมนะช็อตยิงของมูฮัมหมัดว่าเออก็เป็นช็อตที่หลอกได้ดีมากคือประตูบราซิลผมต้องพูดก่อนนี่คือประตูยอดเยี่ยมของฟุตซอลโลกก็คือประตูเบอร์หนึ่งของโลกเมื่อปีที่แล้วอ่ะแม่งโคตรดึบอ่ะคือคุณจะยิงอย่างธรรมดาธรรมดามันไม่มีทางเข้าก็ลองแล้วโอกาสเรามีเราทำไม่ได้ก็เยอะโดยเฉพาะต้นครึ่งหลังเพราะเรายิงไม่ดีพอคือถ้ายิงเข้าต้องยิงแบบมูฮัมหมัดอะที่มันต้องหลอกอีกขั้นหนึ่งอะสับหลอกแล้วยิงเสาแรกอะอันนี้คือโหดจริง เออกับการยิงผ่านประตูระดับนี้คือเม็ดเขาเขารู้อยู่แล้วประตูแบบนี้เพราะเขาเคยเจอไงในฟุตซอลที่สเปนไงเออเนี่ยแหละกับการที่เม็ดไปอยู่สเปนมันทำให้เขากลายเป็นระดับโลกแบบเต็มๆมูฮัมหมัดเปิดใจก็บอกว่าดีใจที่ทำประตูได้ แต่เราเจอกับบราซิลมันเป็นเกมที่ยากมากๆทุกคนในทีมคุยกันแล้วว่าไม่ว่าสกอร์จะเป็นยังไงเราจะเล่นให้ได้ประโยชน์จากเกมในวันนี้ให้ได้มากที่สุด เราไม่กังวลกับสกอร์ในวันนี้แต่เรากังวลว่าเราเสียประตูแบบไหนบ้างเราจะเรียนรู้จากเกมนี้เกมนี้มีแต่กำไรมีแต่ได้เราจะใช้เกมนี้เพื่อการเรียนรู้ในการเจอรอบสิบหกทีมและเราจะผ่านรอบแปดทีมไปให้ได้ รอบหน้ารู้อย่างเดียวอยากสร้างประวัติศาสตร์ให้ทีมชาติไทยไม่ว่าจะเจออิหร่านหรือฝรั่งเศสก็เต็มที่พร้อมลุยเออเห็นไหมมูฮัมหมัดพูดดีนะ ต้องแบบนี้ครับคุณผู้ชม ขณะที่มิเกลโรดริโก้กันหน่อยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับเขาบอกว่าเป็นเกมที่เหมือนมวยคนละน้ำหนักกันเราสามารถต้านได้เพียงแค่ยี่สิบนาทีเกมนี้ไม่มีข้อกังขาใดๆนักเตะของเราสู้กันเต็มที่แล้วผมเห็นหัวใจนักสู้ของทุกคนและวันนี้บราซิลเขาเล่นได้ดีมากๆเกมนี้เป็นเกมที่ดีเราจะได้เรียนรู้หลายๆอย่างเขาไม่มีข้ออ้างใดๆเราได้ทดลองทีมในการเล่นภายใต้ความกดดันและลูกทีมหลายคนก็บอกว่าไม่เคยเจอการเล่นระดับนี้มาก่อนรวดเร็วดุดันและมีประสิทธิภาพขนาดนี้ ส่วนเรื่องสกอร์ไม่มีใครอยากโดนยิงมากขนาดนี้แต่เราเล่นอย่างดีที่สุดเพื่อหยุดเขาแล้วเราเล่น power play เพื่อหยุดการไหลของสกอร์แถมผู้รักษาประตูของเขาก็ยังเซฟได้อีกด้วยเราก็สู้เต็มที่ที่สุดแล้วส่วนประตูของมูฮัมหมัดยิงได้ถือเป็นประวัติศาสตร์ของตัวมูฮัมหมัดเองน่าจะทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นสำหรับรอบต่อไปและทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนหลังจากยิงผ่านประตูระดับโลกแบบนี้ได้เออก็จริงอย่างที่มิเกลพูดเนี่ย มีแต่ได้อย่าได้ คือแพ้บราซิลหลังจากนี้เวลาไปเล่นในฟุตซอลโลกก็ไม่ต้องกลัวทีมไหนแล้วเพราะเราเคยต่อกรกับเบอร์หนึ่งของโลกมาแล้ว เจอทุกทีมหลังจากนี้มันไม่มีใครหนักเท่าบราซิลแล้วผมว่าเราก็จะสู้ได้มันเนี่ย ขณะที่ทางฝั่งบราซิลกันหน่อย บราซิลก็พูดถึงไทยยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเอามาให้ฟัง โค้ชของเขานี่โค้ชเก่งนะครับ เคยพา สโมสรบราซิลคว้าสโมสรโลกแล้วอย่างมาควินยอสซาเวีย เขาเปิดใจหลังจบเกม เขาบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยบราซิลเล่นเหมือนง่วงนอน แต่สิ่งที่ขอชื่นชมครึ่งแรกฟุตซอลไทยมีเกมป้องกันได้ดี แล้วก็ทำได้ระดับหนึ่ง แต่อาจจะต้องต้องปรับ ก่อนที่ครึ่งหลังเนี่ย เขาพยายามให้ลูกทีมเร่งจังหวะมากขึ้น ก็เป็นเรื่องดีที่มีจังหวะเกมที่เร็วขึ้น เพราะบางครั้งในสถานการณ์เกมนี้เราทำเร็วแล้วก็ยิงคู่ต่อสู้ได้ ก็พอใจกับ สาม นัด เก้า แต้มเต็มยิงคู่ต่อสู้กระจาย บราซิลพร้อมเจอทุกทีมในฟุตซอลโลกครั้งนี้มาได้เลย ใครอยากจะเจอกับพวกคุณล่ะ เก่งขนาดนี้ คือโคตรเทพอ่ะคุณผู้ชม คือต้องพูดอย่างนี้นะ ถ้าคุณดูฟุตซอลในลีกไทยหรือฟุตซอลทั่วโลกเนี่ย มันจะมีตัวบราซิลไปเล่นหมด แค่ในลีกอะ ไรอันโกเมส มาโกส เนโต้อะไรพวกเนี้ย หรือซาป้าสมัยก่อนเนี่ยโหโคตรเก่ง นั่นคือบราซิลเกรดธรรมดา ยังเก่งขนาดนั้น และนี่คือบราซิลที่มันคือเกรดเบอร์หนึ่งของโลกอะ คุณผู้ชมมันเป็นอีก step จริง คือถ้าเกิดแก๊งพวกเนี้ยมาเล่นฟุตซอลไทยลีกเป็นดาวซัลโวยิง ยี่สิบสี่สิบ ลูกอะการันตี ก็แต่ละทีมมันเล่นอยู่ทีม top ของโลกหมดอะเก่งจริง แล้วพอเห็นแบบนี้คุณผู้ชม บราซิลเล่นแบบนี้ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของโลก โอ้ทำเอาคู่ต่อสู้รอบต่อไปเจอผวา ไอ้รอบ สิบหก ทีมไม่เท่าไหร่ทีมที่เจอมันพร้อมโดนอยู่แหละ แต่รอบ แปด ทีมสิ ตอนนี้เนี่ยอิหร่านกับฝรั่งเศสเชื่อว่ากำลังหาทางหนีบราซิล โดยเฉพาะอิหร่าน อิหร่านเนี่ยคือทีมที่บราซิลรอที่จะเล่นน่ะพูดง่ายๆ รอที่จะเจอเลยอ่ะ รอที่จะชำระแค้นอ่ะ อิหร่านเนี่ยคือถ้าเกิดเขารอบเขารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มของเขาเนี่ยรอบแปดทีมมันต้องจะไปจัดเจอกับบราซิลไง แต่ถ้าเกิดกลุ่มอิหร่านฝรั่งเศสใครเข้าเป็นที่สองเนี่ยสายมันจะดูไหลลื่นกว่า เพราะรอบสิบหกทีมเจอไทย ก็อาจจะหนักประมาณนึง แต่รอบแปดทีมมันจะไม่เจอบราซิล มันมีโอกาสไปเจอปารากวัยค่อนข้างสูง มันงานเบากว่า เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจับตารอดูเลย ไอ้เกมที่อิหร่านเจอกับฝรั่งเศสเนี่ย ผมรู้สึกว่าฝรั่งเศสก็ไม่ได้อยากจะจบที่หนึ่งไปเจอบราซิล คือฝรั่งเศสช่วงหลังก็ดี แล้วเขาก็อยากจะไปให้ไกลที่สุดในฟุตซอลโลกคนนี้ เขาก็อยากเข้าถึงรอบรองรอบชิง ซึ่งถ้าเกิดเขามาตรงสายไทยเนี่ย มันมีโอกาสไปถึง เพราะฉะนั้นรอดูเลย อาจจะเล่นแบบไม่ยิงกัน แต่ไม่ยิงกันไม่ได้ เพราะว่าถ้าไม่ยิงกันอิหร่านจะไปเจอบราซิลแน่นอนในรอบแปดทีม อยากเห็นเหมือนกันนะว่ามันจะออกมาหน้าไหน อิหร่านจะการละคร แต่ผมเชื่อฝรั่งเศสไม่จะการละครกว่า เพราะฝรั่งเศสก็อ่านเอามาเจอไทยเนี่ยนะ ไทยจาก ไทยก็พอสู้ได้อะก็ก็มีผมว่าฝรั่งเศสช่วงหลังก็ดีอ่ะใช่ไหมล่ะมันอุ่นเครื่องเสมอบราซิลอ่ะแต่เกมอุ่นเครื่องกับเกมแข่งจริงแม่งคนละเรื่องไง ผมก็อ่านว่าเจอไทยมาอยู่สายตรงเนี้ยมันง่ายกว่าที่จะไปถึงรอบรอง เออไม่รู้จะยังไงนะเดี๋ยวรอติดตามแต่ผมเชื่อว่าเราจะเจอฝรั่งเศสผมว่าอิหร่านการละครไม่สำเร็จเพราะฝรั่งเศสมันก็หัวหมอแน่นอนมันก็ไม่ได้อยากเข้าไปเจอบราซิลหรอกเออแล้วรอบสิบหกทีมอ่ะพวกอิหร่านกับฝรั่งเศสอ่ะผมพูดตามตรงก็เหนือกว่า ทุกทีมในรอบสิบหกทีมที่จะเจออ่ะยกเว้นบราซิลยกเว้น อ่ะพวกที่ไม่ได้เจออยู่แล้วพวกอาร์เจนพวกอะไรโปรตุเกสอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะสเปนไม่ได้เจออยู่แล้ว ก็รอติดตามแล้วกันนะฟุตซอลโลกไม่ได้ง่ายนะคุณผู้ชมไทยเข้ารอบสิบหกทีมก็ยอดเยี่ยมแล้วเพราะขนาดเจ้าภาพอย่างอุซเบย์ยังตกรอบไปเลยอ่ะเออต้องชื่นชมแล้วว่าเราก็ทำได้ดีนะอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้เป็นไงบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับแล้วคลิปนี้แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่กระเดเน่พัทในเคสกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆกระเดเน่พัทในเคสกาโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซื้อ confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ